เอาขึ้นไปเบิ้ง
เอาให้ถามเนี่ย
ครับผม
เท่าเงาะอยู่บ้านใด
ของผมเบ้ารุดครับเท่าเงาะแล้วยางอยุหันตัวว่าหันครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อครับผมกเดี๋ยวพามาเบิ้งชุดนี้ครับ มาเบิ้งคู่นี้เห็นคู่อีกคู่หนึ่งครับผมพี่น้องครับ ไม่รู้ขายกันไปขออนุญาตนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออท้ารถ
ครับได้กันไม่พอคุยกันอยู่บ่เฮ้ยยังไงนี่
โอ้ยบ่
บอตีครับผมเอามาเบิ้งนะครับอันนี้ชุดนี้แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ก็เล่นกันดอก แม่ลูก
แม่ลูกลูกโตผูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับผมเอา ลูกจักเดือนเหรอพอ
ลูกประมาณ6 เดือน
ลูก6 เดือน
6 เดือน
ครับแม่ท้องว่างบ่
ท้องว่าง
ครับแม่ท้องว่างลูก6 เดือนเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกสอง
ลูกที่สองครับแม่กับใส่ส้นสูงประมาณไหน145ได้บ่ ครับ
ประมาณ40
40บวกไปหา45แล้วพี่น้องครับ
45รถ
เบิ้งไทยนะครับเนาะครับคู่นี้ว่าไว้หลายปานใดครับ
23,000
23,000 บาทเนาะ
ไผว่างัวขึ้นบ่มันมาซื้อเด้
นี่ครับ23,000พี่น้องครับแม่ลูกลูกผูเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งโตลูกเอา
นั่นละบอก
นี่ครับ เบิ้งขอแข้งขาครับผมพี่น้องครับหน้าตานี่
ไผว่างัวขึ้นนั่น
แดงดีแดงเข้มครับผม23,000เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้นี่ครับ แม่ลูก ลูก โตผูพี่น้องครับเบิ้งลำโตใหญ่ยาวเด้อครับเด้อโตแม่เพิ่นครับโครงสร้างดีครับนี่ นี่ครับเบิ้งรอบโตนะครับเนาะ ครับ อันนี้ต่อรองได้เนาะพอเนาะ ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองบ่ได้มองสิขาย
มองสิขายโอ้นี่คือหมองเอาเนาะครับเนาะครับผมขออนุญาตนะครับ
คันมองห้องเอาห้อง
ครับ อันนี้คือหมองเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับหมองอันนี้หมองเอาเนาะครับเนาะครับผม
23
มาคู่เดียวบ่ครับ
3 2 3คนนี่ละ
เมื่อเราบ่เหลือคู่เดียวนี่ไป
ซื้อเด้ซื้อเด้พอซื้อเด้
อ๋ อซื้อจากนี่บ่ครับบานี้หมองอันนี้คือหมองสิไปต่อ
ซื้อแล้ว มองสิไปต่อ
<laughs> ครับพี่พอฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์นั่งอ่ะ
083 729
9
9179ครับผมพอยังเนาะ จากไสครับ
โคกอง
มาจากโคกกองครับผม
โคกองยิ่งจ้องว่าสั่น
เอามันๆได้พอเด้อครับผมครับครับผมนี่พี่น้องครับ20,000เท่าไหร่ก็
26,000
<laughs> สองราคามองเอา20,000เท่าไหร่เมื่อกี้20,000 23,000เด้
ซื้อแล้ว
อ๋อที่ซื้อแล้วเนาะครับเนาะ
23มาเดี๋ยว
ครับผมอ๋อหมายถึงว่าซื้อ23ครับสิไป26,000เอาวางซี่ซะพี่น้องครับผม <laughs> เอาว่าให้เข้าใจได้พี่น้องนะครับผมผู้ใดมีให้กำไรนะเพราะอีพอเพิ่นก็ไปต่อนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นซื้อราคาซื้อ223ครับให้กำไรเพิ่นจังน้อยครับเพิ่นห้องไว้26กะต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกผู้พี่น้องครับ อ่ะนี่งามอยู่ที่พี่น้องครับต้นโตดีดีเบิ่งมุมนี่ครับเฉดสีเพิ่นบ่มีตำหนิอย่างเนาะพอเนาะ ครับผมเอานี่ครับ
โอ้ยผมเปลี่ยนเลยตัวครับ
เสียวไปใส่พอ
ครับผม
เสียวไปใส่
โอ้ผมเดี๋ยวมาโชว์ครับผม
เอามาโชว์กวางซะแน่นอนนึกว่าจะจุงไปใส่
มาบัดนี้
มาเบิ่งของอีพอ
ของแท้ครับผมบัดนี้
อ่ะ มาเบิ่งของอีพอรั่วเนี่ยพี่น้องครับผมเอา
ลูกพวกเรื่องลูกนี่คันผู้ใดเฉียวว่ามันนี่ยำบ่เขาครับแกนบ่เป็นหยังครับ
เออเอ๊ะว่าสั่งว่าแขนนั้นตั้นครับเนื้อหนังแน่น นี่ครับ
นี่ครับผม
แขวบ่ดีบ่ต้องยำมันวะโอ้สั่งว่านะครับผมเอานี่ครับต้องหนาอีหลีดิครับหนาหนาแดงๆนี่พี่น้องเอา
ผู้ปากเป็นมากินในฮอเรียบน้อยครับ
ครับเป็นลูกพ่อใดใส่ใดลูกบ่
โอ้บ่ฮู้ครับผม
บ่รู้เนาะ
แม่นครับ
ครับ อ่ะนี่พี่น้องครับผมคู่นี้
ที่เด็ดครับมื้อนี้
แดงๆนี่ลูกจักเดือนละครับ
ลูกได้เดือนนึงพอดีนี่ครับ
ลูกเดือนหนึ่ง
เดือนกับ2 มื้อนี่บ่จัก เดือนพอดีเลย
เออ นี่ครับกองตึงกับกองแตกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ทางนั้นตึงขึ้นทางนี้แตกมาพี่น้องครับผมเอาเบิ้งใส่กันเอา
ครับเบิ้งครับ
ครับเป็นลูกที่ไหนพอ
ลูกที่หนึ่งครับผม
ลูกที่หนึ่งครับลูกแรกเนาะลูกที่หนึ่งนี่ นี่ครับเป็นลูกง้อลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับ คู่นี้ว่าไว้ไรไปได้ก่อน
กูนี่ว่า22ไม่เจ้านาย
22,000พี่น้องครับผมเอานี่นะครับเด้อ22,000 บาทครับ
นะครับเบิ้งไทยนะครับ
ลูกหน้าหนาครับผม นี่ครับหนาอีหลีครับตัวลูกเพิ่นเบิ้งตรงแม่บัดนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ทางยาวส่วนสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็140โลละครับผม
140เนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ครับแม่สูง140เอาลูกมาทางนี้เห็นจักบาทเนี่ยนะแม่
โอ้ยมาอะไร
มาลูกมา
เบิ้งบัดนี่
นี่มาทางนี้ลูกนั่นครับนี่ ครับ อ่ะนี่ครับ22,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ22,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับนี่22,000ครับ
เบิ้งไทยเจ้านายเบิ้งไทยเบิ้งไทยเบิ้งไทย
แค่นั้นตันเลยพี่น้องครับคู่นี้เอาหัวงามเป็นระเดียง
โอ้ยปวดแล้ว
มาคู่เดียวบ่
แม่นครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะ
094ครับ
094
530
530
4302พ่อใหญ่วัวรั่วครับผม
4 ครับผม4302พ่ออ้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาอันนี้เป็นงัวลูกที่หนึ่งนะพี่น้องงัวลูกที่หนึ่ง เอานี่ครับงัวลูกแรกนั่นนะครับแล้วว่า นี่ครับเบิ้งใส่กันเทียบกันเอาครับ22,000ครับผมพี่น้องครับอ่ะ นี่ครับชุดนี้ครับต้นโตดีครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งชุดนี้ครับผม อ่ะครับ ทางนี้ตัวใดครับคู่ใดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอานี่
นี่ครับแม่ลูกงามๆ
ครับ แม่ลูกอันนี้แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับผม
ครับแม่ลูกลูกแม่พี่น้องครับคู่นี้ครับลูกจักเดือนแล้วลูกพ่อใดอันนี้
ตัวนี้ลูกได้4 เดือนกว่าครับ
ลูก 4เดือน
ลูกช็อกโกแลตได้ครับเนี่ย
ลูกสาวช็อกโกแลตครับ4 เดือนกว่าแม่ท้องว่างบ่
แม่กับท้องว่างครับ
แม่ทองว่างครับส้นสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงแม่145บวกครับ
145บวกครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งตัวลูกก่อนพี่น้องครับลูกสาวช็อกโกแลตครับผมพี่น้องครับ UNC 17/1เด้อพี่น้องเด้อแดงดีแดงเข้มครับ ช่วงนี้ช็อกโกแลตมาแห้งๆพี่น้องครับผมใจลูกดีเทียบทุกตัวเลยครับโบดจัดโบดเข้มเด้อพี่น้องเด้อครับเอานี่ครับแม่ส่วนสูงประมาณ145น่าจะได้พี่น้องครับผมลำโตใหญ่ยาวเด้อครับเด้อคู่นี่ครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกความมานะครับถ่ายลามหางพัวดีเด้อพี่น้องนี่ครับเบิ่งเอาครับนี่แหละฟังนี่ครับอ่ะคู่นี่ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
ราคาเอาเบาๆกับพี่กับน้องครับ29,500ครับเนี่ย
29,500 บาทพี่น้องครับ
ครับผมพอถึง30,000เนี่ย
นี่เนอะ อ่ะ29,500เนาะพี่น้องผู้ใดหาอยู่เนาะครับมาเอาไปไว้เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมีคมเดียวบ่พอ
มีอีกคมหนึ่งอยู่ครับ
คมไหนครับ เอาเดี๋ยวเด้อฟังได้ครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกคมหนึ่งก่อนนะพี่น้องครับอยู่คนละฟัง เดี๋ยวไปเบิ่งฟังพี่ครับ เอาครับ งัวงามกับอยู่ไกลเนี่ยพี่น้องครับผมเอาอยู่คนละหม่องครับเดี๋ยวมาเบิ่งคมนี่ อ่ะชุดนี้เป็น แม่ลูกครับแม่ลูกลูกแม่ครับ นี่เอา นี่นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกกับนานหนาเงี้ยตันตันครับลูกจักเดือนละครับ
ตัวนี้ลูกได้3 เดือนกว่าครับ
ลูก3 เดือนกว่าพี่น้องครับแม่ท้องว่างบ่
ครับผม
เป็นลูกที่ใด
ลูกแรกได้ครับนี่
เป็นงัวลูกแรกครับ แม่ท้องว่าง3 เดือนกว่าเด้อลูกเพิ่นนี่ครับตัวนี้ลูกพ่อเพิ่นบ่ครับ
อันนี้บ่มีเอกสารครับ
บ่มีเอกสารเนาะครับแม่ใส่ส้นสูงประมาณเท่าไหร่145ครับผมอ่ะนี่ครับ145ครับเบิ่งเอาครับเบิ่งตัวแม่ตัวลูกพี่น้องครับ เบิ่งเลี่ยมเอาเด้อพี่น้องเด้อครับอ่ะคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ไปเอาเบาๆครับ26,500ครับ
26,500 บาทพี่น้องครับ26,500ครับเอาผู้ใดกำลังหาเด้อครับเด้อนี่ครับแม่เพิ่นแม่สดลูกสวยพี่น้องครับผมอ่ะ ครับลูกหนาๆงี้ตันๆครับอ่ะลูกเพิ่นโตลูกเครื่องอมเด้อพี่น้องนะครับ26,500 บาทนี่ผู้ใดกำลังหามีอยู่มือนี่2คมนะครับเนาะ ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะ
เบอร์โทร096
096
740
740
9209ครับ
9209ครับติดต่อพ่อวิเชียรเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามันๆครับผมมันๆครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่พี่น้องครับมือนี้มี2คมไห่งามๆครับสายเลี่ยงนะครับเนาะผู้ใดกำลังหานะครับอยากจะได้กะลองมาคุยกันเบิ้งราคาพูดคุยต่อรองได้เนาะพอเนาะ นี่ครับพูดคุยต่อรองกันเอาครับ นี่แหละ <laughs> ครับเดี๋ยวพาขยับขึ้นไปด้านในทางเทิงกันพี่น้องครับผมพาไปเบิ้งงัวงามนะครับเนาะ นี่ ครับแต่ว่าเห็นอีกชุดหนึ่งพี่น้องครับกินนมกันอยู่นี่ ครับชุดนี้บ่รู้ว่าของผู้ใด เอา ขออนุญาตด้วยครับด้วยอันนี้ของผู้ใดเนาะครับคุณของเขาบ่
ครับ
ครับมาเบิ้งนะครับเห็นโค้งสั่งใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆลูกกำลังกินนมอยู่ ครับอันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ ครับ ลูกอายุหลายปานนี้แล้วครับลูกเพิ่น
ลูกสิปีน้อยๆนี่แหละ
ปีน้อยๆแม่ท้องว่างบ่
บ่ฮู้ครับ
อันนี้แม่บ่ชัดเจน ครับตัวลูกกินนมอยู่พี่น้องครับเป็นสายกระทบเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สายกระทบโค้งสั่งไงครับ อ๋อเหลือแต่แม่ลูกไปแล้วโอ้พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ
บ่น้องเขาก็ถามอยู่
ผมว่าจะพาเบิ้งพี่น้องครับ
บ่เป็นหยังดอก
นี่ครับเพิ่นขายไปแล้วขายไปหลายไปไหนแล้วครับตัวลูก
ขายลูกว่ามัน16อยู่บ่
16เหลือแม่เจ็บบ่เนี่ย ครับแม่นี่แม่
เดี๋ยวแม่เสียวน้ำเพิ่น14,500
14,500ครับ ลูกเพิ่นปิดไปแล้วเพิ่นนะพี่น้องครับสายหูสายกระทบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้โค้งสั่งครับลำตัวยาวๆเหลือแม่เพิ่นมันแม่ก็สิเฟรมประมาณ 140 45อยู่ดอกมั้ง
ยังเอาไปก็ได้ดอก นี่แล้วสิกลับหรอ
<laughs> ครับ ว่าจะพามาเบิ้งครับเพิ่นขายไปก่อนมีแค่นี้ไว้มาโค้มเดียวบ่
ครับผมเบิดแล้วเบิดแล้ว
อ๋อเหลือแต่ตัวแม่ฝากเบอร์ให้นะเพื่อมีคนอยากได้แม่
062
062
886
886
8229
8229ครับผมห้อยเดี๋ยวจากทางไหน
บอมครับแต่โกสุมครับ
มาบอมมาจากโกสุมนี่พี่น้องครับเมื่อกี้อีพอเราปิดไปพอดีพี่น้องครับตัวแม่ตัวลูกเพิ่นเหลือแต่แม่บ่เนี่ยครับ ลูกยังกินนมอยู่พี่น้อง <laughs> ครับนี่ครับ
เปลี่ยนได้ดี
เอาเบิ่งกันเอานะครับเนาะ เป็นสายกระทบพี่น้องครับโค้งสางใหญ่เฟรมใหญ่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวงามข้างบนนะครับเนาะ ครับปิดท้ายให้อีกหน่อยครับ มาเบิ่งชุดนี้พี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ยังให้เบิ่งมาเนาะเหมือนไป
ยังแต่แม่สาวครับผม
ตัวใดครับแม่สาว
แม่สาวหน่อยนี่ครับ
สาวตัวใดตัวนี้บ่ นี่ครับเป็นแม่สาวพนะพี่น้องอันนี้ครับจักเดือนแล้วครับนี่ตัวนี้
อันนี้หัวขวบครับ
หัวขวบ
3 เดือน 13 14 เดือนเลย
ครับ13 14 เดือน ครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัด
ร้อยวัน135ไปหา 140ครับลูกพอได้ใส่ได้เขาลูกบ่
35นี่นะครับ
บ่รู้เนาะครับแต่ว่าโตนี่หนาใหญ่พุมดีพี่น้องครับนี่ครับเบิ้งเก็บหูดำนี่ครับขอแข้งขาเนื้อหนังเอาเบิ้งไทยมัน นี่กกหางครับย่างไงพี่น้องครับเอานี่ครับ ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาไว้14,500ครับ
14,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับ14,500ครับผู้ใดหางัวสาวครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้พี่น้องเอา นี่ครับเหลือแม่เดียว
ครับผม
ครับผมฝากเบอร์ให้นะ
080
080
676
676
6965ครับ
6965 ครับ
ห้อยเอ็ดจากกุลังครับ
หอยเอ็ดจากกุดลังครับผมมันหมานนะครับเด้อครับผมครับ นี่ครับ คู่นี้นี่คันของผู้ใดขออนุญาตด้วยครับ ครับผมแม่ลูก นี่ครับแม่ลูกลูกอันนี้ลูกแม่เนาะมันบอก ครับลูกจักเดือนแล้วครับ ประมาณจักเดือนประมาณ4-5 เดือนเนี่ยบ่ ครับ4-5 เดือนครับแม่ก็ใส่ประมาณ145ไปหา150พุ่นนะพี่น้องเบิ้งไทยนะครับเด้อครับน่าจะเป็นลูกที่ใดเพิ่นเหรอ น่าจะเป็นลูกที่ไหน ลูกที่สองที่สามไปนี่บ่ ประมาณ2หรือ3เนาะครับคู่นี้ว่าไว้หลายปานใด
20,000
20,000 บาทพอนะพี่น้องครับคู่นี้20,000นะพี่น้องเด้อนี่ครับแม่ลูกลูกแม่เอานี่ ครับแม่กับลำโตใหญ่ยาวเลยดอกพี่น้องครับ นี่20,000 บาทครับผู้ใด เอาเบิ่งเอานะครับเนาะนี่เด้อชุดนี้ครับ ขางัวเลี้ยงครับกับราคานี่ก็ถือว่าพอเอาพอต่อรองกันได้เนาะ ครับมาจากโตครับมันนี่
มาสองตัวเนี่ย
อ๋อมาคมเดียวนี่เนาะเอาฝากเบอร์ให้นะ
0633
06
33
33
82
82
1763
17
63ครับ
63ครับผมเอาห้อยยังจากทางไหน
หอยต้นครับ
มาจากไส
มาจากวาปีแม่ครับ
ว่าปีบ่ ว่าปีโอ้ที่ของทีมงานห้อยต้นพี่น้องครับอันนี้นึกว่าของไผ่บ่ได้ห้อยต้นว่าปีเอามันมานะครับเด้อครับผมครับเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับ <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับครับเห็นงามๆทางนี้เป็นจังไดเนาะครับบัดที่นี่
ท้องครับ
แม่ท้องบ่
ครับขายลูกมันแล้ว
อ๋อนี่ครับขายแยกลูกไปแล้วพะนะพี่น้องอันนี้ท้อง5
5 เดือน
เดือน
ครับประกันท้องตรวจแล้ว
ครับ ท้องก็พอใดใส่ใดล่ะครับ
บ่ได้ใบมานำไหมครับ
อันนี้บ่มีรายละเอียดแต่เป็นพอพันธุ์ดีเนาะ
ทับหลอดแล้วครับ แต่มันบ่ได้ใบมานำ
ผสมหลอดแต่ว่าได้ใบเพิ่นบอกว่าเป็นลูกพอใด
บ่ว่าดอกครับ
ผสมพอใด
มันบ่ได้มานำ
<laughs> เอานี่ครับแต่ว่าเพิ่นผสมหลอดไว้พี่น้องเป็นพอพันธุ์ดีแหละเอาครับแยกลูกไปแล้วเนาะเหลือแม่ครับ ส่วนสูงนี่สิประมาณเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
สิบ่145
140 145พี่น้องครับผมเอานี่ ครับ เบื้องหนาไงไทยพี่น้องครับไทยโยนๆต้นๆเลยครับอันนี้คือประกันทองให้ ครับตรวจทองเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับหัวโล้นเป็นทองที่ไหนครับ
ช่องที่สองครับ
ทองที่สองอ่ะ นี่ครับไว้หนาพี่ลูก ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่บัดนี้
28,000ครับ
28,000 บาทพี่น้องครับนี่เด้อแม่ทองประกันทองบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่ครับ ประกันตำหนิ
ประกันทองประกันตำหนิให้ครับ28,000 บาทครับ นี่เฟรมใหญ่ครับอันนี้ลำตัวใหญ่ๆหนาๆตันๆพุมๆพัวๆเลยพี่น้องครับแม่แบบนี้ส่งลูกเก่งนะผู้ใดหานะครับเด้อมาเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่มือนี้มีให้ครับ
ขายเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ไปแล้ว
ตัวลูกเพิ่นนะ โอ้นี่ครับลูกเพิ่นเป็นอนาคตพอพันธุ์เพิ่นแยกออกไปแล้วพี่น้องครับ นี่ครับอ่ะงามๆเลยมาตัวเดียวบ่
เหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวแค่นี้เนาะเอาฝากเบอร์ให้นะ
093
093
415
415
5030
5030
ครับ สมบัติฟาร์มครับ
สมบัติฟาร์มครับผมอ่ะมันหมานนะครับเด้อ ครับผมนี่พี่น้องครับ ตัวนี้ของผู้ใดกันครับ
บ่รู้เลยครับ
<laughs> ครับผมกะจริงๆงัวงามมีงัวงามให้เบิ้งหลายเลยพี่น้องครับผมมื้อนี้ฟังทางด้านนี้ครับในป่าเดี๋ยวมีสร้างเผือกบ่มื้อนี้ผมจะพายางเลาะเขาป่าพี่น้อง <laughs> ครับเดี๋ยวหาเจ้าของกันพี่น้องครับคู่นี้บ่รู้ว่าของผู้ใด ครับ นี่ครับผูกไว้นี่ก็มีนี่ครับตัวหนึ่งอ่ะ ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อครับ อันนี้ตัวนี้ของผู้ใดพอ ของพี่พอบ่โอ้นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเบิ้งตัวนี้พี่น้องครับผมหนาๆนี่พุ่มๆบัวๆนี่บัดนี้ ครับเอารายละเอียดจังไหนพอแม่นี่
เค31
ลูกสาว KF31 ครับจักเดือนครับ
14 เดือน
14 เดือนอ๋อครับผมหนาไงพุ่มพัวครับอีดีพี่น้องครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งน้ำไตเพิ่นนะครับนี่เด้อเก็บหูกระดำอยู่ดอกพี่น้องครับขอแข้งขาอ่ะดำนี่เด้อครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังกกหางครับเครื่อง กกหางไงเครื่องดำพี่น้องครับ หนาๆนี่ครับไทยยุ่นๆต้นๆส้นสูงประมาณเท่าไหร่พอ
สูงฉีดว่า140อยู่เลย
140ครับผมอ่ะ
140บวก
ตีร้อยว่า40บวกเด้อครับเด้อครับจังสี่พอว่าคาไว้หลายปานใด
ค่าไว้ว่า32,000
32,000 บาทพี่น้องครับผมเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์งามๆอีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องครับ32,000ครับเบิ้งนี่ครับ หลังแตกมาหญ้าพี่น้องครับหนอกตั้งปันงัวผูพี่น้องเอานี่ครับ เบิ้งเอาเด้อครับเด้อ ครับผมนี่หน้าตาเพิ่น ครับ32,000ต่อรองได้เนาะพอเนาะ ครับ32,000 บาทเด้อพี่น้องครับเฉดสีจริงๆเราตัวดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฟ้ามันปิดนะครับเนาะแดดบ่มีครับผมผู้ใดหานะครับงัวงามไปไว้เลี้ยงมาเอาครับหนาใหญ่ตันพุมดีอยู่ย่อยย่นครับตัวนี้ มาจากตัวพอ
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวครับฝากเบอร์ให้แน่
089
089
943 43
943
4005
4005ครับพ่อหำนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้มีงัวงามมาฝาก <laughs> เอาครับผมเอาติดต่อพ่อหำบาดบือครับผมพี่น้องครับนี่ครับงัวงามๆครับเพี้ยมใหญ่หนาใหญ่ตันดีดีพี่น้องครับนี่ครับ งามงามเป็นงัวงามเลยแหละครับผมครับตัวนี้เอาเห็นแล้วหนีบ่ออกเด้อพี่น้องนะ <laughs> ครับ ครับ เอาครับยังงามเลยเอาสวัสดีพ่อพงษ์สวัสดีครับทักทายกันครับผมเป็นไงพ่อมื้อนี้หมันบ่
บ่
เหมือนไป
ให้แตะขาดทุน
ให้ราคาทุน
นี่เดียมิตรว่าคงๆอยู่นี่
มื้อนี้จังไหนครับนี่สามตัวนี่บ่
สามตัวนี้ละ
ครับว่าจังไหนเนี่ยล่ะพ่อ
ตกผูว่าเจียวเศร้าสามมาในเศร้าสองนั่นห่างดีน่ะ
บ่กำลังต่อกันอยู่ ครับเสี่ยวเสาสามให้เสาสองใกล้กันแน่เลยตัวขาดกันอยู่1,000พี่น้องครับ นี่พอเราเสี่ยวเสาสามนะพี่น้องครับอันนี้
เจียวเศร้าหาน่ะ
อันนั้นแม่ลูกไงเสี่ยวเสาห้า
นั่นน่ะผู้ใหญ่ๆน่ะ
ครับแม่เพิ่นท้องว่างบ่ล่ะพ่อ
ท้องว่างครับ
ครับนี่แม่ลูกพี่น้องครับ อันตัวน้อยๆลูกผู้ใดขัน
ตัวน้อยให้ชมพูแล้ว
โอ้ตัวน้อยแยกไปแล้ว
2,000
บ่โอ้นี่ครับอ่ะนี่ครับ อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อเหลือ3ตัวครับตัวน้อยเพิ่นแยกไปแล้วพัน2,000พี่น้องครับเหลือ แม่นี่เนาะกับแม่นั่นครับเป็นแม่ลูกกันนี่ครับพ่อแม่ลูกกันบ่
แม่ลูกครับ
ครับแม่ลูกสาวเท่าไหร่ก็พอ
เศร้าหา
สาวห้าใหญ่ๆนี่นะ
ใหญ่ๆนี่ละ
นี่พี่น้องครับเอาครับยกขุดชูคูไปรวดนี่ยกไม่เหมือนนี่ <laughs> ยกไม่เหมือนนี่ <laughs> เอาสาวสามสาวห้าพี่น้องครับนี่ เสาหายถือตัวเท่าไหร่ตัวละ12,000น้อยๆสันตัวนี่ครับ 12,500สันตัวครับนี่นะครับเด้อตัวน้อยมะแมนนะครับเนอะตัวน้อยลูกมะแมนครับตัวน้อยแยกไปแล้วเหลือตัว แม่ลูกลูกใหญ่นะครับเด้อแล้วก็ตัวผู้ตัวนี้ครับ 23,000 บาทตัวผู้ครับคู่นั้น25,000ครับราคาแยกค่อยคุยกันเอาพี่น้องครับเอาใส่ประมาณ140 45ทุกตัวครับผู้นี่145บวกเลยล่ะ ครับผมครับอ่ะนี่ครับพี่พอฝากเบอร์ให้นะ
083
083
3516
3516
844ครับ
844ครับติดต่อพอพงจากเปื่อยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับครับ
ครับผมเอามันมันครับพี่พอมันมันครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับนี่พี่น้องครับอ๋อบัดนี้อีพ่อคำจันเราเอื้นอวยมาทางใดใส่พอตัวใด รายละเอียดจังไหนพอ
รายละเอียดห้องไว้เศร้าหนึ่ง
สาวหนึ่ง ครับบอกสู่ฟังแน่เป็นจังไหนจักเดือนจักปี นี่พี่น้องครับผมมาเบิ้ง อายุหลายปานใดครับ ปีกว่าๆจะเข้า2 ปีพี่น้องครับเป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะนี่ครับแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องครับผม <laughs> ครับเป็นลูกพ่อใดลูกวะนี่
บ่จักกว่ามันดอก
บ่ลูกพ่อพี่น้องครับใส่กับประมาณเวียดครับร้อยประมาณเบียด140เด้อพี่น้องเนอะครับตีว่า140บวกลบแล้วกันครับแม่นี่ เอาหัวโลนครับแดงดีแดงเข้มพี่น้องครับ นี่ครับเบื้องเนื้อเบื้องหนังครับต้นโตครับน้ำไตคอแข้งขาเอาบ่มีตำหนิอย่างเนาะพอเนาะ
บ่ครับบ่
ครับเบื้องไทย
20,000ต่อรองเลยนิดหน่อย
เบื้องเหลี่ยมนี่ครับ20,000 บาท ราคาต่อรองได้ นี่ครับห้องไว้20,000เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคานี่มาต่อรองกันเอาครับผมผู้ใดกำลังหาครับอยากได้งัวงามไปไว้เลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับนี่แหละพุ่มพัวดีนะพี่น้องนี่ยืน ครับเอาฝากเบอร์นะครับ
093
093
107
107
5400
5400ครับพอค้ำจันทร์พี่น้องครับผมมันหมานนะพอเด้อครับผมครับครับ นี่ครับ แม่นี่เพิ่นขายกันไปแล้วเนาะ ครับ ไออันนี้ขายกันแล้วบ่ ของพูด
ไปตัด
โอ้เพิ่นขายแล้วของผู้ใดครับ
ต้นนั้นกฐินนรงค์น้ำหอมน้อง
คู่นี้เพิ่นขายกันไปแล้วนะผมว่าจะถามเมื่อไหร่ <laughs> ครับเห็นเป็นงัวงามพี่น้องครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายกันออกไปแล้วครับผมอ่ะนี่ครับ
เพิ่นซื้อกันแล้ว27,500
27,500ฟังราคาเราบอกราคาพร้อมพี่น้องครับนี่ครับ27,500เพิ่นปิดกันในสนามนะครับเด้ออันนี้ราคาขายครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้ EP นี้ครับผมเบ้ารุดเกิดจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ